กรมการพัฒนาชุมชนเข้ารับการตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ สาขาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ รางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ 4.0 โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน กล่าวต้อนรับประธานคณะกรรมการตรวจประเมินได้แก่ นางทองอุไรลิ้มปิติ นายอดุลโชตินิสากร และรองศาสตราจารย์ดรโชติชนะวิไลลักษณาการตรวจประเมินครั้งนี้ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ได้นำเสนอการปรับกระบวนงาน เพื่อมุ่งสู่ระบบราชการ 4.0 ผลงานที่โดดเด่น มีการเปิดเผยโปร่งใสในการทำงาน เปิดกว้างด้วยกลไกการมีส่วนร่วม และการบูรณาการสานพลังทุกภาคส่วน ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เชื่อมั่นและศรัทธาว่า คนทุกคนสามารถพัฒนาได้หากได้รับโอกาส และมีการพัฒนาระบบไอทีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ซึ่งคณะผู้ตรวจประเมินได้สอบถามรายละเอียดที่เกี่ยวข้อง และให้คำแนะนำพร้อมเยี่ยมชมบูธนิทรรศการผลงานที่โดดเด่นของกรมการพัฒนาชุมชน ได้แก่ การขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนา 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ OTOP การส่งเสริมอนุรักษ์ผ้าไทย ดอนกอยโมเดล การพัฒนาและบริหารจัดการฐานข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่องานพัฒนาชุมชน CDD Big Data อีกด้วย